วันนี้เรามา แต่งต้นมะขามกันนะครับ เพิ่งไปเห็นลวดมันกินเนื้อไปแล้วนะครับ เอาลวดไปใช้ต่อได้นะ เราใช้กรรไกร ตัดนะครับ ถ้าใครสนใจกรรไกรของเรา มีขายใน ตะกร้านะครับ เดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้ครับ เราจะทำเป็นพุ่มแล้วกัน เราจะไม่ทำเป็นดัดเติร์ดแล้ว เราจะไม่ดัดไม่แดดแล้ว ทำเป็นมะขามพุ่มเลย <laughs> เราต้องไปหาวิธีดัดก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ นี่คือกรรไกร สำหรับคนทำไม้ดัดนะครับ ของผมมี2อย่างนะครับ หาเรียกซื้อได้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ก็อยากจะบอกว่าโปรเจกต์ของ เดือนหน้านะครับ เดือนตุลา ก็จะเป็น เกษตรไม่ใช่ เกษตรธรรมะนะครับ จะเป็น ก็รอดูว่าจะเป็นยังไง เกษตรธรรมะของลุงแขกนะครับ ของเดือนหน้านะครับ เป็นโปรเจกต์ของเดือนหน้าทั้งเดือนนะครับ เกษตรธรรมะนะครับ เราก็จะมีทำเกษตรไปด้วยนะครับ ปลูกต้นไม้ไปแล้วก็สอดแทรกกับเกี่ยวกับธรรมะ นะครับ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ชีวิตที่เราได้หลุด หายไปจาก หลักธรรมคำสั่งสอนกลับมานะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ลุงแขก garden นะครับ โปรเจกต์หน้าก็คือเกษตร ธรรมะก็คือทำ ปลูกต้นไม้ไปด้วยเล่าเกี่ยวกับเรื่องธรรมะสอดแทรกธรรมะไปด้วยนะครับ ในคลิปนะครับในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับลุงแขกต่อไปนะครับ สวัสดีครับ